สวัสดีครับ พบกับอาดามพาทำ ไอ เอส โอ นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอธิบายความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการประเมิน คาร์บอนฟุตพริ้นท์กันนะครับ ในส่วนของความรู้เบื้องต้นของการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์นั้นนะครับ จริงๆแล้วเนื้อหาหรือรายละเอียดเนี่ยก็ค่อนข้างจะมี detail เยอะอยู่เหมือนกันเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวจะอธิบายเป็นให้พวกเรานะครับเข้าใจเกี่ยวกับเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ว่าอะไรคือความรู้ที่จำเป็นสำหรับการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์และในส่วนของการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์เองของในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับ เรามีวิธีการหรือการกำหนดรูปแบบการประเมินไว้แต่ละแบบกันอย่างไร เพราะเท่าที่ออกไปสัมผัสได้หลายท่านเองก็ยังมีความเข้าใจที่สับสนกันอยู่เล็กน้อยนะครับผมเกี่ยวกับการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์กันอ่ะเรามาเริ่มกันที่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับเอ่อก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องเข้าใจกันก่อนว่าณตอนนี้เองเนี่ยนะครับ เราได้เข้าสู่ในยุคของที่เรียกว่า global warming นะครับ ก็คือนายอันโตนิโอ กุตเรสนะครับ ได้บอกไว้ว่ายุคของโลกร้อนนะครับ หรือ global warming ได้สิ้นสุดลงไปแล้ว ตอนนี้เองครับ โลกทั้งใบกำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าโลกเดือดนะครับ ในความหมายของเขาคืออะไรครับ ด้วยความที่อุณหภูมิของโลกนะครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่เราเรียกว่า Climate change นั่นเองนะครับ จึงทำให้เกิดการแปรปรวนนะครับของสภาพอากาศต่างๆนะครับ หากมองจากแผนภูมินี้นะครับ ที่ ดับเบิลยู อาร์ ไอ มอบให้มาเนี่ย เราจะเห็นว่าหากมองเฉพาะในส่วนของการปล่อยก๊าซ จี เอช จี เองเนี่ยนะครับ หลายๆจุดนะครับ ก็มีวงกลมสีน้ำเงินที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าได้มีการปล่อยก๊าซ จี เอช จี ออกมาในปริมาณที่สูง ซึ่งคือตัวแปรสำคัญครับ ที่ทำให้เกิดโลกร้อนของเรานั่นเองนะครับ จี เอช จี หรือที่เรียกว่าก๊าซเรือนกระจกนะครับ ก็คือก๊าซที่เราบอกว่าเขาจะมีความสามารถครับที่จะดูดซึมและปล่อยรังสีในช่วงคลื่นความถี่ที่เรียกว่าคลื่นอินฟราเรดร้อนนะครับทำให้เกิดการเก็บความร้อนไว้ในตัวเขาและไม่ปล่อยออกไป และความร้อนนั้นครับผมก็จะสะท้อนกลับมายังผิวโลก เปรียบเสมือนว่าโลกทั้งใบของเราเองเนี่ยจึงเปรียบเสมือนตู้กระจกอะครับที่จะทำให้เกิดการกักเก็บความร้อนในตัวเอง จึงเป็นพื้นฐานที่ทำให้เรียกว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกนะครับ ก็คือเหมือนโลกทั้งใบเนี่ยมันคือตู้อบนั่นเองนะครับ และก๊าซเรือนกระจกนี้ครับผมมันมีที่มาที่ไปครับ จากก๊าซเจ็ดตัวนะครับ ตัวแรกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์หรือที่เรารู้กันในนามของ ซี โอ สอง นะครับ ตัวที่สองก๊าซมีเทนนะครับ ก็คือที่เรามาจากการหมักหมมของพวกซากพืชซากสัตว์ต่างๆนะครับ เช่นในเรื่องของปศุสัตว์ฟาร์มเลี้ยงวัวฟาร์มเลี้ยงสุกรแบบนี้เป็นต้นนะครับสามครับตัวไนตรัสออกไซด์นะครับ มาจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ การจุดระเบิด ตัวที่สี่ครับไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนนะครับ เอช เอฟ ซี พวกนี้จะเป็นพวกสารทำความเย็นนะครับ แล้วก็เพอร์ฟลูออโรคาร์บอนก็เหมือนกันนะครับ เป็นสารที่เรามักจะพบในกลุ่มของพวกสารที่เกี่ยวกับการทำความเย็นต่างๆนะครับ และซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์แล้วก็ไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์นะครับเจ็ดตัวนี้ครับถือเป็น สารเจ็ดตัวหลักนะครับที่จะมีผลกระทบทำให้เกิดปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจกนะครับ โดยในตอนนี้เองนะครับในจุดโฟกัสของการจัดการก๊าซเรือนกระจกเองเนี่ยเราจะให้ความสนใจนะครับไปที่ สี่ ตัวนะครับสี่ตัวแรก หรือถ้าแบบ มองแบบการจัดการก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทยครับผมเราจะมุ่งเน้นไปที่ สาม ตัวบนก่อนครับผมก็คือ หนึ่ง ครับคาร์บอนไดออกไซด์สองครับมีเทนสามครับไนตรัสออกไซด์นะครับหากมีตัวอื่นๆที่สามารถจะจำแนกออกมาได้ เราก็จะจำแนกและก็รายงานเข้าไปด้วย แต่หากไม่ได้อย่างน้อยๆครับผมในเรื่องของการรายงานนะครับ เราจะขอให้มีการรายงานแยกสาร สาม ตัวนี้ก่อนเสมอนะครับผม อ่ะดังนั้นในเรื่องของการทำนะครับ เพื่อให้เกิดการจัดการ จี เอช จี อย่างเป็นระบบเองเนี่ยก็จะมีการบัญญัติศัพท์ขึ้นมาคำหนึ่งที่เรียกว่า Carbon Footprint จากเมื่อกี้เราบอกว่ามีสารอยู่ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยเราคงจะมีความยุ่งยากครับในการที่จะวัดสารทั้ง เจ็ด ตัวนี้ออกมา จึงใช้วิธีการคือเทียบเท่าสารทั้ง เจ็ด ตัวนี้นะครับ ออกมาในรูปของการเทียบเท่ากับปริมาณสารคาร์บอน หรือคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อกี้นี้ เราเรียกว่าการวัดออกมาเรียกว่า carbon footprint ดังนั้น carbon footprint คืออะไร ก็คือการที่เราบอกว่า วัดปริมาณการปล่อยและดูดกลับครับของก๊าซเรือนกระจกนะครับ Greenhouse Gas Emission and Removal นะครับที่ปล่อยออกมาจากผลิตภัณฑ์หรือบริการตลอดทั้ง วงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์หรือกิจกรรมดังกล่าว รวมถึงในรูปแบบของการวัดออกมานะครับ หากเรา วัดออกมาที่กิจกรรมขององค์กรก็จะหน่วยก็จะเป็นตันกิโลกรัม หรือเรียกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดเราวัดในส่วนของ carbon footprint ของผลิตภัณฑ์ เราก็จะออกมาเป็นกิโลกรัมในการปล่อยคาร์บอนนะครับ เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรกันบ้างล่ะนะครับ ดังนั้นในส่วนของการวัด carbon footprint เองเนี่ยนะครับ เราก็จะนิยมวัดออกมาในรูปแบบของมาตรฐานอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ อยู่ สาม ตัวหลักๆเลยนะครับ อธิบายความหมายอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ carbon footprint นะครับ คือการปล่อยและดูดกลับของก๊าซต่างๆนะครับ โดยมีสองคำที่อาจจะ มี เราอาจจะเคยเห็นนะครับหลายบริษัทประกาศและใช้ศัพท์กันอยู่ก็คือคำแรกครับ ความเป็นกลางทางคาร์บอนที่ใช้คำว่า Carbon Neutrality นะครับหมายถึงอะไรครับ เรามองเฉพาะก๊าซคาร์บอนแล้วมองว่าการปล่อยและดูดกลับของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นนะครับมีค่าเท่ากันเป็นศูนย์เช่นปล่อยออกไป ห้า ตันต่อปีก็ดูดกลับได้ ห้า ตัน ถือว่าเป็น Carbon Neutrality อีกคำหนึ่งครับ Net Zero Emission ตัวนี้จะหมายถึงครับผมการมองสาร จี เอช จี ทั้ง เจ็ด ตัวนะครับว่าได้มีการปล่อยและดูดกลับเป็นศูนย์แล้วเท่ากัน ดังนั้นโดยความหมายเนาะหากเมื่อไหร่ก็ตาม องค์กรต้องการมองว่าได้มีการจัดการก๊าซทั้ง เจ็ด ตัว ให้ใช้คำว่า Net Zero Emission แต่หากองค์กรครับจะมุ่งเน้นไปที่เฉพาะสารคาร์บอนไดออกไซด์จัดการให้เป็นศูนย์เราจะใช้คำว่า Carbon Neutrality นะครับผมอย่าสับสนเนาะสองคำนี้นะครับ การจัดการก๊าซคาร์บอนหรือก๊าซเรือนกระจกอะครับผมในมาตรฐานเองเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่ เจ็ด ตัว หรืออย่างที่ผมแจ้งไปเนาะจะเป็นการโฟกัสไปที่ สาม ตัวแรกในการเทียบเท่าในการแยกสารนะครับ การจัดการวิธีการที่ หนึ่ง ครับ เราจะใช้การจัดการที่ชื่อว่า Carbon Footprint for the Organization หรือ ซี เอฟ โอ บางครั้งครับบางตำราวิชาการเขาก็เขียนคำว่าเป็น Corporate Carbon Footprint หรือ ซี ซี เอฟ นะครับ ส่วนตัวที่ สอง ครับ จะเป็นการจัดการคาร์บอนที่ตัวผลิตภัณฑ์ก็คือ Carbon Footprint ของ Product นะครับ ซี เอฟ พี นะครับสองตัวนี้จะแตกต่างกันในแง่ที่การจัดการผลิตภัณฑ์ หรือการจัดการที่ทั้งองค์กรนะครับ ส่วนตัวที่ สาม ครับคาร์บอนเครดิต อันนี้จะเป็นการจัดการเฉพาะโครงการว่าโครงการนั้นๆนะครับ ได้มีการจัดการคาร์บอนในการกักเก็บหรือการปล่อยปริมาณเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นในเรื่องของแบบที่สามคาร์บอนเครดิตเองเนี่ยเราจึงมุ่งเน้นไปที่การกักเก็บคาร์บอนเครดิตเป็นหลักเนาะเพื่อที่จะเอาไว้แลกเปลี่ยนกันหรือพูดได้ง่ายคือมีการซื้อขายกันในคาร์บอนประเทศไทย ดังนั้นครับตัวองค์กรเองต้องถามตัวเองก่อนครับ ในการทำ carbon footprint ของเรานั้น เรามุ่งเน้นไปที่อะไร แบบที่หนึ่งนะครับ เราทำ carbon footprint เพื่อให้เกิดการจัดการ ในแง่ขององค์กรทั้งองค์กร เราจะเรียกว่าการทำ carbon footprint ของ ซี เอฟ โอ นะครับ Carbon Footprint for the Organization เวลาการขอการรับรองครับ เราจะขอทางองค์กรว่าตัวองค์กรเองเนี่ยมีการปล่อย มีการดูดกลับ ทั้งองค์กรเลยนะครับ ในปริมาณกี่ตันกิโลคาร์บอนเทียบเท่าต่อปีนะครับ มาตรฐานที่ให้การรับรองครับ เราก็จะไปขอตัวมาตรฐานของอบกก็ได้นะครับ ก็คือมาตรฐาน ซี เอฟ โอ ของอบก หรือหากต้องการให้เป็น Worldwide อาจจะไปขอในส่วนของ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์หกสี่ขีดหนึ่ง นะครับ ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ครับจะเป็นการมุ่งเน้นไปที่ให้องค์กรนะครับ พยายามคำนวณปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนของตัวเองจากกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยแยกออกเป็นทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับ หรือถ้าเกิดโดยรายละเอียดก็อาจจะแบ่งบอกว่าเป็นทางตรง scope ที่หนึ่ง ทางอ้อมเกี่ยวกับพลังงาน scope ที่สอง และทางอ้อมเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเป็น scope สามนะครับ ตามหลักการตามหลักเกณฑ์การแบ่งของอบกนะครับผม ถัดมาครับในการจัดการคาร์บอนฟุตพริ้นท์แบบที่สองครับ เราจะมุ่งเน้นไปเฉพาะการจัดการคาร์บอนฟุตพริ้นท์ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆ เราจะเรียกชื่อเขาว่าคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของผลิตภัณฑ์หรือ ซี เอฟ พี นะครับ โดยแบบการจัดการแบบนี้ครับผมจะไม่ได้มุ่งเน้นไปทั้งองค์กร แต่จะมองว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นครับผมตลอดทั้งวงจรชีวิตของเขาเองเนี่ยนะครับ ตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบกระบวนการผลิต การจัดจำหน่าย การใช้งานจนสุดท้ายนะครับ การจัดการของเสียหลังจากการใช้งานเสร็จแล้วเองเนี่ย จะมีการปล่อยปริมาณคาร์บอนเทียบเท่าออกมาในปริมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะใช้วิธีการวัดแต่ละส่วนแต่ละช่วงของวัฏจักรชีวิตนะครับ แล้วคำนวณออกมาเป็นหน่วยกิโลกรัมคาร์บอนเทียบเท่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเขาก็จะเอาตัวโลโก้นะครับ ซี เอฟ พี อ๋อขอโทษต้องเป็น ซี เอฟ พี นะครับ ไปแปะไว้ที่ตัวผลิตภัณฑ์ แล้วบอกว่าปล่อยกี่กรัมนะครับ หรือใช้ตัวมาตรฐานโลโก้ก็คือ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์หกเจ็ด นะครับ เมื่อกี้เป็น หกหนึ่งขีดหนึ่ง เนาะนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ หกสี่ขีดหนึ่ง แต่อันนี้จะเป็น หนึ่งสี่ศูนย์หกเจ็ด นะครับ ผมจะจะเป็นตัว ไอ เอส โอ คนละรหัสกันนะครับ ตัวนี้มุ่งเน้นการขอที่ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ให้การรับรองเฉพาะผลิตภัณฑ์ เฉพาะแหล่งผลิต ดังนั้นถ้าผลิตภัณฑ์มีหลายตัว เราก็ต้องแยกขอ ซี เอฟ พี แต่ละตัวและแต่ละแหล่งผลิตนะครับ แบบที่สองนะครับ ถัดมาครับในการจัดการคาร์บอนแบบที่สาม เราเรียกว่าเป็นการจัดการซึ่งคาร์บอนเครดิต เจตนาก็คือนะครับ เพื่อให้เกิดการวัดลดการ ว่าเรานะครับวัดว่าเรามีการกักเก็บปริมาณคาร์บอนเท่าไหร่ วัดว่าโครงการของเราเองเนี่ยสามารถที่จะดูดกลับคาร์บอนออกไปได้เท่าไหร่ เราเรียกว่าการทำเป็นคาร์บอนไว้ขายหรือคาร์บอนเครดิตนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเทียบเท่ากับมาตรฐานตัว ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์หกสี่ขีดสอง นะครับ หรือหากเป็นประเทศไทย ตอนนี้นะครับเรายังมีเราจะมีเป็นโครงการเรียกว่า ภาคสมัครใจก็คือโครงการ T-VER ในการจัดการโครงการจัดการคาร์บอนนะครับ โดยสรุปนะครับคาร์บอนเครดิตเนี่ยจึงเหมาะสำหรับ ตัวโครงการที่จะ กักเก็บคาร์บอนไว้ขายนะครับ เพื่อที่จะในอนาคตครับผมหากมีการซื้อขายคาร์บอนหรือในกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี แบม เองนะครับหรือกฎหมายอื่นๆเกี่ยวกับการจัดการคาร์บอนที่จะมีเข้ามาเนี่ยเขามุ่งเน้นจะให้องค์กรนะครับได้มีการลดการปล่อยคาร์บอนให้เป็นศูนย์หรือต้องการให้เป็น Net Zero Emission เองเนี่ย เมื่อนั้นครับผมการซื้อขายคาร์บอนก็น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ โอเค โดยสรุปนะครับเรามีอยู่ สาม อย่างครับ หนึ่งครับการจัดการคาร์บอน สำหรับองค์กรเรียกว่าเป็น ซี เอฟ โอ สองครับการจัดการคาร์บอนที่ตัวผลิตภัณฑ์นะครับเรียกว่าเป็น ซี เอฟ พี และ สาม ครับการจัดการคาร์บอนเอาไว้ขายเนาะเราเรียกว่าเป็นคาร์บอนเครดิตหรือโครงการบ้านเราก็คือเป็น T-VER นั่นเอง นะครับผม โอเคก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe ให้กับอาดัมพาทำ ไอ เอส โอ ด้วยละกันนะครับคลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการ ไอ เอส โอ และคาร์บอนจะมีมาให้อีกในครั้งถัดไปละกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ